สวัสดีครับ ผมนายวัชรา เนียมคำ ศึกษาอยู่ที่สถาบันอาชีวการศึกษาภาค สาม สาขาเทคโนโลยีการผลิต อาจารย์ที่ปรึกษานายธนาวุฒิหอมสิน ชื่อ งานวิจัยเครื่องบดมะดันของกลุ่มวิสาหกิจหมู่ ห้า ท่าทราย จังหวัดนครนายกครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำงานของเครื่อง บดมะดันครับ ปัญหาที่พบของกลุ่มวิสาหกิจนะครับ เนื่องจากนะครับการคั้นมะดันสดนะครับ ทางกลุ่มวิสาหกิจใช้โดยวิธีการต้ม แล้วนำมาคั้นนะครับ จึงทำให้ได้น้ำมะดันที่เจือจางครับ ดังนั้นนะครับ ผู้จัดทำวิจัยนะครับ จึงคิดจะค้นนะครับ ทำเครื่องบดมะดันขึ้นมาครับ เพื่อแก้ปัญหาของกลุ่มวิสาหกิจครับ โดยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนในการผลิตของงานวิจัยครับ สาธิตวิธีการทำงานของเครื่องนะครับ โดยเมื่อนำมะดันที่ล้างและหั่น ยางล้างน้ำยางออกแล้วนำ ผลมะดันนะครับ ใส่ในตัวเครื่องครับ เพื่อทำการบดจากนั้นนะครับปิดตัวเครื่องเพื่อทำการเปิดสวิตช์ครับ กดสวิตช์ในการเปิดเครื่องนะครับ เมื่อกดสวิตช์แล้ว ผลมะดันนะครับ จะทำการบดและกากมะดันจะไหลออกมาครับ เมื่อกากมะดันไหลออกมาแล้ว เราจะทำการใช้ตัวกดนะครับ เพื่อกดกากมะดันนะครับ เพื่อได้น้ำมะดันออกมา หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราทำการปิดสวิตช์ครับ เมื่อทำการปิดสวิตช์เครื่องแล้ว เราจะได้ผลิตภัณฑ์น้ำมะดันครับ ที่อยู่ในถาดรองนะครับ เมื่อเราต้องการน้ำนะครับ สามารถเปิดก๊อกเพื่อใช้งาน น้ำมะดันครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ เครื่องบดมะดันนะครับ ได้รับประโยชน์ เช่น ได้น้ำมะดันที่สดใหม่และเข้มข้นนะครับ กว่ากรรมวิธีการผลิตดังเดิม และสามารถนำผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ได้จากเครื่องนะครับ เช่นกากมะดัน สามารถเอาไปทำน้ำพริกมะดันได้ครับ หรือไปล้างคาวปลานะครับ เพื่อทำปลามะดันแดดเดียวครับ และส่วนน้ำมะดันที่ได้นะครับ จะเอาไปทำผลิตภัณฑ์นะครับ น้ำมะดันอัญชัน น้ำมะดัน มะนาวโซดา หรือกระเจี๊ยบอัน กระเจี๊ยบ มะดันนะครับโซดา เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ในการ จัดจำหน่ายในรูปแบบต่อไปครับ